สวัสดียามเช้าที่ไร่เกษตรอินทรีย์อภิรัชต์วังน้ำเย็นกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมมาดูอีกหนึ่งผลไม้ที่ปลูกไว้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ นั่นก็คือเต้าพุทรานมสดนี่เองนะครับ นี่ครับให้ผลผลิตผมแล้วนะครับ นี่ครับ เก็บกินได้เลยนะครับ เนี่ยดูอย่างเงี้ยเก็บกินได้แล้วให้ดีดูขาวนวลๆอย่างนี้ นี่ พอดีว่าจะเดินไปเก็บ ลูกมะเดื่อนะครับหรือว่าลูกชิงภาษาใต้นะครับ ก็ผ่านต้นพุทรานมสด แต่ตอนที่ผมซื้อมาผมซื้อกิ่งพันธุ์มาจากวังน้ำเขียวเนาะ มัน ลูกใหญ่เราก็นึกว่าลูกทานนมสดลูกใหญ่ แต่ของผมนี่น่าจะเป็นนมเล็กหรือเปล่าไม่รู้ครับ <laughs> อาจจะได้กินนะครับหวานกรอบอร่อยครับอย่างที่เห็นในมือผมนี่นะครับนี่ เยอะแยะเลยครับห้อยนี่ก็ปล่อยมันโตหน่อย ครับ พอดีวันนี้ พักพวกมาเที่ยวสวนคดนะครับก็ จะเก็บนี่แหละครับไปต้อนรับ หน่อยครับ อ่ะ ครับผม ในไร่อภิรัชต์เรา จุดประสงค์คืออยากกินอะไรก็ปลูกอย่างนั้นนะครับ นี่เลยครับได้กินแล้วครับผม ก็มีอยู่หลายลูกนะครับน่าจะพอได้กินอยู่แหละ เดี๋ยวจะเก็บไปรับแขกหน่อยครับวันนี้แขกมาเยือนไร่อีกแล้วนะครับผม นี่ก็ผมก็ปลูกทิ้งไว้บริเวณ ใกล้ๆไอ้ แอ่งน้ำที่ผมทำไว้นะครับ จำลองธรรมชาตินะครับถัดไปก็จะเป็นคลองไส้ไก่อย่างที่เห็นไกลๆนู้นนะครับมีน้ำอยู่ นะครับนี่ยังไม่ได้ค่อยตัดหญ้านะครับเดี๋ยวจะไล่ตัดหญ้าให้โล่งให้เตียงอีกทีหนึ่ง ครับผมคลิปนี้เดี๋ยวผมขอทำภารกิจ เก็บผลไม้ต้อนรับแขกก่อนนะครับผม นี่เลย จะได้สัก กี่กิโลเนี่ย <laughs> โอเคครับผมก็ปลอดสารพิษนะครับกินแล้วปลอดภัยแน่นอน ใครที่เข้ามาแวะมาเที่ยวก็ สามารถเข้ามาเก็บกินได้เลยนะครับไม่ห่วงไม่อะไรสำหรับเพื่อนที่มาเที่ยวหานะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับผู้ติดตาม FC ทุกท่านครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย กับ เจ้าพุทรานมสดในไร่แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ